นะครับเป็น
ดั้งเดิมจะอนุรักษ์เอาไว้
ของกินเพ่งฝ่าพญาอินพี่ดวงเด้อผู้ขาละอายผู้ไปแล้ว
ให้พวกเราได้มีส่วนร่วม ร่วมกันทางทางวัด
นะขอให้ท่านเหล่านั้นนะครับมีกินมีใส่บ่ทุกบ่ยาก
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ พวกเราจะสร้างบารมีร่วมกัน
เนี่ยท่านท่านไปแล้วให้มีโชค
นั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราญาติโยมทุกท่านด้วยที่
ลาภมหาศาลเด้ออยู่ดีมีแรง สุขสำราญตลอดปี
เดินทางมาร่วมชมวัดถ้ำแด่นและมีโอกาสได้ทำบุญ
ปีตลอดไป ให้มีความสุขทุกอย่างมาไก่
แล้วก็มีโอกาสเดินทางมาแล้ว
อันว่าความเจ็บไข้ไทยมาอย่ามาหาเด้อ
ถ่ายทอดภาพดีของทางวัด
สุขสำราญเกิดแก่ท่านกับของเถ่าตลอดไป
ให้กับ หลายคนอีกหลายท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาวัดถ้ำแด่นได้มา
ตลอดไป ตลอดปีสา
มันบัดนี้คือเป็นเส้น
เห็น
ตลอด
งามแท้บัดนี้
ได้มาทราบข้อมูลดีๆยังมีวัดอีกวัดหนึ่งเป็นภูเขาที่มีความสวยงาม
ตลอดปีด้วย นะครับเออวันนี้ก็เป็นวันที่ได้ออกหวยออก ออกเออขอให้ทุกท่าน
ที่มีความเอกลักษณ์โดดเด่นเรื่องเสาสลักที่แปลกๆหาดูได้ยาก
ความสุข อันที่ อย่าเบียดเบียนจนเจ้า ขอให้เงินคำเขาไหลเมาอย่างแรงเด้อ
ดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเรามาร่วมบุญในครั้งนี้
ไหลนำแม่แม่
ดังนั้นก็
นะครับแม่เข้าผู้สุมัน
เป็นโอกาสดีที่เราได้ทราบ
สา ธุ
เอามาพี่ไก่
ตอนแรกก็เอา
กองกฐินด้วยกันสำหรับหลายท่าน
ว่าต้องต้อง
เออไปนั่งปากแก้วตอนแรก
มาต่อยอดกองบุญกอง
ต้องหามา
ก็ได้
ท่าน
พี่โหนมันเห็นมันนี่เด็ก
เพราะพรุ่งนี้เราก็จะได้
รวยๆไปแล้ว
เออคู่เขา
รวย
ถ่ายทอด
พาเบิง
ก็ได้
ทอดผ้ากฐิน
คู่คู่นะโม
มันเป็นความฝัน
เป็นกฐินแบบเย็บผ้าแบบ
เขาเนี่ย ติดตาม
อนุรักษ์แบบดั้งเดิมโบราณเลย
ใครลอตเตอรี่แล้วเป็นคนชอบเสี่ยง
เย็นนี้ก็จะเริ่มเย็บผ้ากฐินเสร็จกัน
เสี่ยง แต่ที่
ปกติก็สี่
ถูก เสี่ยงไปก่อน
สี่ซ่าห้าโมงเช้าก็เป็นการ
อย่าเสี่ยงหลายเด้อ เออเพราะว่าเลขนะพี่น้องเอ้ยบางคนเนาะบอกกันโตกัน
เรียกว่า ทอดถวายผ้ากฐินก็ ดังนั้นก็เรียนเชิญพรญาติโยมที่
ขายเหล้าขายตองเงินซ่าน ขายหมดขายป้าย
มาร่วมบุญในครั้งนี้
ขายหมดลูกหมดเมียผู้ใดบางคน
ลองชิมรสชาติขนมจีนแล้วก็น้ำยา
นะครับเออขายไปใช้หรอกขายลูกขายเมีย
ของ คณะ พุทธเกษตรวัดถ้ำแด่น
ขายเครื่องเลขซื้อหวยนี่แหละเออเอาไปเอามาบ้านแตกสาแหลกขาดพี่น้องเออผัวก็เลิกเมียก็ล่าเออเพราะว่าอย่างโอ้ยเบิดเงินเสียแล้วพี่น้องเลยจะเล่นหลายเล่นพ่อได้รุ่นนะพ่อได้พ่อได้หัวน้ำเขาเออคือเสียหลายกับพ่อได้เสียหลายเนาะเสียดามหาดามสิบดามร้อยเนาะพ่อได้รุ่นพ่อได้ซอยรัฐบาลลอตเตอรี่ก็ได้เออใบละร้อยเออบ่แม่นว่าเสียจนบ่มีหมองอยู่หมองเช่า เออขายรถขายบ้านแต่มันโพดมันโพและอันนั้นนะเนาะเออมันบ่มันบ่แม่นได้รุ่นแบบนั้น นะครับเออบางคนบอกว่าเลขกูบอกให้รวยไปเลยนะผมว่ารวยบ่บ่จักนี่แล้วว่ามันจะได้รางวัลที่หนึ่ง เออมันบ่จักว่ามันจะได้หกล้านน้ำเขาจะได้ สามสิบล้านน้ำเขามันบ่จักนี่แล้วเอออันนี้ก็เสียง
บีบสดๆนะครับ บีบเองกินเอง
เล่นหลาย
บีบแล้วก็ตัก ตักแล้วก็ใส่ถ้วย
ที่หนึ่งมันไปใช้ได้
บีบเองแล้วก็
บอก
จับมาใส่ถ้วย ใส่ถ้วยแล้วก็มาตักน้ำยากินเองได้เลยนะครับ
ก่อนที่เอาอย่างมาหลอกตา
เป็นบุญกฐินวัดถ้ำผาแด่น
ไปนั่งเวที
บุญบุญนี้บ่แม่นของปันแจก มันบ่แหกผ้าใดคือจังไม้ผ้าขาม คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม
บีบสดๆบีบบีบแล้วก็มา
มันบ่ไปอิ่มท้องของอันผู้เพิ่นบ่กินเด้อคุณโยมเด้อ
จับจับแล้วก็มาราดน้ำยาได้เลย กินของตัวเองนะครับกินฝีมือตัวเองได้เลย
เออ เข้าบ้าน
นะครับก็ขอเจริญสุขเจริญพรนะครับคณะสายบุญ ทุกท่านทุกคนผู้ตั้งจิตมาแต่ไกล
กับบริซื้อดอกหักซื้อ
ผู้ตั้งใจมาจากบ้านทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นวัน
มามาเอามาสิบเหรียญเอามาสิบเหรียญเอามาให้มันได้เฮ้ยคุณแม่ ต่อยอดบุญกฐินกันนะคุณแม่เนาะเอาจากอบตหนองจอนนะครับวันนี้จากเชียงยืนมหาสารคามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วแปดคุณแม่แปดอ่ะมาคุณพ่อมา หาร้อยเลยบ่โอ้นึกว่าหาร้อยเลยบึง โอ้ยไปซื้อเรียกซื้อโอ้ยคุณแม่เอา ไปซื้อเรียกก็ได้ตัวนี้ คุณพ่อนายกนะคุณพ่อนายก นะครับ คุณพ่อนายกกับภรรยาจากอบตหนองจอนเออนะครับคุณพ่อนายกมาเด้อคณะนี้นะครับคณะสทนะครับอบต นะครับสมาชิกอบตเพิ่น นะเอามามามา มาแม่คุณพ่อนายกครับมาต่อยอดนะครับบุญกฐินของคุณพ่อเออเจ้าซื้อแต่เมียอยู่หันบ่ได้เออนะคุณพ่อเจริญพรยินดีต้อนรับคณะสายบุญเท่าไหร่กันนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาคุณแม่มาเลยครับเอาโอเคครับสิบเหรียญเนาะ สิบเหรียญสิบเหรียญครับคุณพ่อสิบเหรียญเออทั้งหมดสิบเหรียญครับอนุโมทนาบุญนะครับคณะเจ้าหน้าที่เนาะนะครับร่วมทำบุญมาอบตหนองจอนนะครับฝากไว้นายกเนาะผ่านแต่นายกเนาะอันนี้อบตหนองจอนนะครับหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะเอาเอาขึ้นไป นะเรียนนายกคุณพ่อมันเอาไปเพื่อไปแล้ว ครบ ครบแล้ว อ่ะครบแล้วครบแล้วที่เหรียญมาแม่นของคุณแม่ ครบแล้วบอกที่เหรียญโอเค เออเอาเอามาไว้นี่ไปเอาไว้เออ นะครับเอาเฮ็ดบุญมาหนึ่งพันบาทจะให้ที่เหรียญนะคุณพ่อคุณแม่ครับนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับที่ฟังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา โอ้
ขาดละแม่ขาด
โอเคครับอนุโมทนาบุญอบต
ขาดจ้า เขียนใหญ่โพด
นะครับอบตหนองจอนนะครับนะครับร่วมทำบุญมานะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับนายกนะครับโอ้โหขออภัยนะครับคณะอบตจากอบตหนองจอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามวันนี้ร่วมต่อยอด นะครับคณะสายบุญจากหนองจอนนะครับต่อยอดบุญกฐินมาห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจะได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครขอให้มีสิ่งที่ได้ดีนะครับคุณพ่อสอทอสมจิตเนาะอยู่ไหนเนาะตอนนี้เนาะมาเด้อคุณพ่อเด้อนะครับคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจะได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครขอให้มีสิ่งได้ดีๆให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้เด้อคณะอบตหนองจอนนะครับไปทางไหนบุญจงตามรักษาเทวดาจงตามปกป้องคุ้มครองเงินก็ให้ไหลมาน้องทองให้ไหลมาหาเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อมาวันนี้ให้เจอโชคใหญ่ กลับไปให้ท่านโชคดีให้ได้เป็นเศรษฐีสู่ผู้สู่คนเด้อคุณแม่เด้ออนุโมทนาสาธุนะครับเรียนเชิญเจริญพรนะครับคุณแม่ผู้ตั้งจิตมาแต่ไกลผู้ตั้งใจมาจากบ้านเนาะคุณพ่อคุณแม่นะครับอนุโมทนาบุญเด้อคุณแม่เด้อจากอบตหนองซ่อนเนาะคุณแม่เนาะนะครับเเชิญเจริญพรที่ศาลาลงครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์เด้อคุณแม่เด้อมาฝากชื่อร่วมทำบุญนะครับมาฝากนามสกุลคุณแม่ฤทัยบุญเกิดจากท่าบ่อน้องคายวันนี้ก็ร่วมต่อยอดบุญกฐินมาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับคุณพี่วิรัตนาคำจากท่าบ่อน้องคายหนึ่งร้อยบาทคุณแม่เกสรจากแก้วจากท่าบ่อน้องคายหนึ่งร้อยบาทคุณ
น้ำไม่เดือดน้ำไม่เดือด น้ำบ่เดือดมันบ่แตก ลงมา
เนาะ
น้ำไม่เดือดน้ำไม่เดือด
มือเลยขอบ่ได้ นะครับทั้งการสมบัติ
ผู้นี้ได้อยู่เนี่ยหมอนี่ได้
ขอ ท่าบ่อน้องคายหนึ่งร้อยบาท
เอานี่นี่พอหวัง พอหวัง
ไม่หวัง
พอหวังทั้งกดได้แล้ว
อันนั้นมันน้ำบ่เดือดมันนอนกด
ท่าบ่อน้องคายหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายจากความเจ็บความไข้ขอให้เราเป็นผู้เศรษฐีมั่งมีเงินทองไหลมาเทมาสาธุครับ
น้ำบ่เดือดมันก็เกาะเลย
บีบลงไปมันเลยนอนเลยนะมันติดกันเลยนะ
อนุโมทนาบุญคณะสายบุญจากกรุงเทพมหานครพระรามสองเนาะคุณแม่ ราวัน
น้ำดวงดวงเฮ้ยติดใจเตาแก๊สฟังมาขึ้นเหมือนดิ
ด้วงสนนะครับคุณแม่ราวันด้วงสนจากพระรามสองกรุงเทพมหานครวันนี้ร่วมต่อยอดบุญกฐินมาห้าร้อยบาทอนุโมทนาบุญเด้อคณะสายบุญจากพระรามสองกรุงเทพมหานคร
เนี่ยฟื้นเขาอีกนะ โง่ฟื้นเขาอีกนะ โอ้ยอย่าสมาไก่
ที่หวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ได้ต่ำกว่าคนจะได้จนกว่าใครขอให้มีสิ่งได้ดี
อย่าสมาไก่แล้วทอง บ่เป็นหยังดอกพระอาจารย์เฮ็ดแล้วพระอาจารย์สละแล้วไปทางไหนล่ะ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายจากความเจ็บความไข้หายจากความจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเงินก็ให้ไหลมานองทองไหลมาหานะครับคุณแม่ราวันให้เจอโชคใหญ่กลับไปให้เจอโชคดีจงให้ได้เป็นเศรษฐีอนุโมทนา
โอ้ย กันแล้ว บาทสแตนเลสซุมื้อนี่ เอาผู้ได้รับผิดชอบออกไปนำ
นะครับน้องคาย
อันนี้ ความ
เชียงใหม่เนาะ
ความมีความมีเอาไว้ด้วย
มาร่วมต่อยอดบุญกฐินกับพระใหญ่มาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญ
น้ำบ่เดือด
นะครับคุณพ่อรัตนพลดาวลอยที่หวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ได้ต่ำกว่าคนจะได้จนกว่าใครขอให้มีสิ่งได้ดีทุกหายทุกหายโศกหายโรคหายภัยหายจากความเจ็บความไข้หายจากความเกิดให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเงินก็ให้ไหลมานองทองให้ไหลมาหาเด้อคุณแม่เด้อ
บาทสแตนเลส
พี่น้องกำลังบีบข้าวปุ้นนะครับกฐินวัดถ้ำผาแด่น
นะครับไปไหนมาไหนบุญตูมตามรักษาเทวดาอยู่ตามปกป้องคุ้มครองอนุโมทนาสาธุนะครับเรียนเชิญเจริญพรนะครับคณะสายบุญที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์บอกต่อบอกบุญอยู่ในขณะนี้นะคุณพ่อคุณแม่มาฝากชื่อไว้ร่วมทำบุญนะครับมาฝากนามสกุลไว้สร้างบารมีมาฝากคุณงามความดีไว้กับพุทธศาสนาได้ที่ศาลาลงครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ตั้งกองกฐินไว้แล้วครับคุณพ่อคุณ
บีบสด อันนี้ข้าวปุ้นกี้
จ้า
แม่นะ
อันนี้ข้าวปุ้นจีนนะคะ
ตั้งกองกฐินแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาร่วมอนุโมทนาด้วยกันมาฝากชื่อไปร่วมทำบุญมาฝากนามสกุลไว้สร้างบารมีมาฝากคุณงานไว้แล้วที่ศาลาลงครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์นะครับมาฝากชื่อไว้ร่วมทำบุญนะครับมาฝากนามสกุลไว้สร้างบารมี
บีบสดๆนะพี่น้อง บีบสดๆ
มาฝากคุณงามความดีไว้กับพุทธศาสนาเจริญพรคุณแม่
โอ้คุณเอาแป้งสองตัวมาผสม